มันเป็นคู่เร้าใจ
อ่า
คู่กดดันหัวใจอ่ะพิสูจน์หมัดผีผวา
เออ
พอไหว้ครูเสร็จปั๊บเก่ง เงียบคือทั้งสนามธรรมดาก็ต้องมีต่อรองต่อรองแต่ว่าพอเราเก่งคนเงียบไปทั้งสนามเลย
มาจ้อง จ้องเนี่ย อืม
แล้วมันเหมือนกับสายตาทุกสายตามันพุ่งเป้าที่เวทีต่อยเปี้ยงปั๊บใครโดนมีอาการใครโดนสุดใครโดนมีอาการ
ครับ อืม โอ้ คือนี่คือคุณภาพเลย
คุณภาพคือใช่ไม่ได้ออกมั่วไม่ใช่ตุ๊บตุ๊บไม่ใช่อย่างนั้นนะมันคนละแบบกันคือมันคนละสไตล์กัน
ครับ เลือกออกแต่ว่าออกแต่ละทีเนี่ยมันหนัก
โอ้โหมันรุนคือออกแต่รีเห็นผลนะ
สวัสดีครับพี่เจ๋งครับ
สวัสดีครับคุณบอสครับ
โอ้เจอกันอีกแล้วพี่
<laughs>
มาใช้บริการพี่เจ๋งนะเล่าเรื่องให้น้องๆฟังเหมือนเดิม
ครับผมก็เอามาจากความทรงจำนะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวนี้มันยุคนี้มันดีตรงนอกจากความทรงจำแล้วบางทีมีการทวนด้วยกันโอ้โหกด Google ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
อะไรเป็นอะไรใช่ไหมครับแต่ว่าโดยมากแล้วผมคิดว่าผมเอามาจากความทรงจำไอ้นั่นก็เป็นกระตุ้นความทรงจำอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยครับ
ขึ้นแล้ว ครับ อืม คือมันเป็นเรื่องเล่า
มันเป็นเรื่องเล่าครับ
คือถ้าไม่เล่าถ่ายทอดให้น้องๆหรือว่ารุ่นหลังๆฟังเดี๋ยวมันก็ไปจากไปกับตัวเรา
ครับผม ครับผมเพราะบางอย่างเนี่ยมันมีมากกว่าภาพที่เห็น
ใช่ไหม ครับ
นะครับมันมีหลายเรื่องครับแล้วมันมีเรื่องความรู้สึกอะไรเงี้ยครับในเรื่องบรรยากาศในขณะ
ครับ อืม
ณขณะนั้นๆมันก็อาจจะแตกต่างกันได้
ครับ อืม
นะครับ
ครับพี่เจ๋งตอนเนี้ยก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว
ครับ
นี่เดือนพฤศจิกายนแล้วพี่เจ๋ง
จะ เดือนหน้าก็สิ้นปีแล้ว
ใช่ คือมันก็จะมี หลายสถาบันที่เขาพิจารณาคู่ดุเดือด
ครับผม
ใช่ไหมก็ถือว่ามันเป็นสีสันประจำปีแหละ
ใช่ครับก็
คู่ดุเดือดเนี่ย
ฮะเพราะว่าคู่จริงๆแล้วสถาบันที่เขามีการจัดเนี่ยเป็นประจำทุกปีเนี่ย
ครับ
สถาบันแรกก็คือเวทีลุมพินีแต่ว่าปีนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไงแล้วก็
เพราะว่าปีนี้เบรกไป
<laughs> เบรกไปนาน
เกือบทั้งปีเลยนะ
เพราะว่าลุมพินีเขาจะจัดก่อนเนื่องจากว่าเขา วันที่8 ธันวาคมเขาเป็นวันสถาปนาและก็ได้ข่าวว่าจะ
ครับ ครับ
จัดปฐมฤกษ์วันที่8 นะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้
อืม
100% แต่ว่าข่าวมาเป็นงั้นและสถาบันที่2ก็คือเวที ราชดำเนินแล้วก็สถาบันต่อไปก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีช่อง7สี
ครับ ครับ อ่า
ที่ช่อง7สีมันมีพิเศษ ก็อย่างที่ทราบกันอยู่ว่ามีรางวัลดุเดือด
อืมเป็นเงินเป็นล้าน
นะครับ โอ้เงินเป็นล้านเลยอันนี้ผมว่าโชคดีจริงๆเลยนะ
ใช่ ครับ
แล้วก็ พูดถึงดุเดือดเงินเป็นล้านเนี่ยนะ
ครับ
สำหรับช่อง7เนี่ย ผมว่า ควรที่จะ ให้เครดิตคู่มวยคู่หนึ่ง ที่ทำให้เกิดรางวัลดุเดือด
มันมีที่มา
มันมีที่มาคือแฟนมวยอาจจะลืมไปแล้วแต่ถ้าพูดไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าแฟนต้องร้องอ๋อในยุคนั้นก็ต้องจำได้
อืม
คู่ที่ชกกันทำให้แฟนมวย ในช่อง7ที่ไปลุ้นมวยนั้นช็อก
เสียชีวิตไหม
หมดสติ แล้วก็ไม่มีสติแล้วแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลเปาโลสะพานควาย
ครับ
หลายคนไปดูที่เกิดเหตุคือหามออกไปจาก
ครับ
ในเวทีแล้วออกไปดูข้างนอกแล้วไปดูเนี่ยหลายคนบอกว่าสงสัยคือไม่น่าจะรอดแล้ว
คือเสียชีวิต
ครับผมแต่ว่าข่าวที่ออกมาบอกว่าได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อืมก็เชียร์มวยเนี่ยแหละจนเสียชีวิตเลย
ครับโรงพยาบาลเปาโลครับก็มวยคู่นั้น
ครับ
คือ มวยของป๋าไหน
ครับ
แสนเดช ศศิประภายิม
ของป๋าไฉนผ่องสุภา
ครับกับมานะเดช ณ พัทยา
ครับ
ผมเชื่อว่าพูดคู่นี้มาปุ๊บ ก็แฟนมวยรุ่นนั้นเนี่ยทันเนี่ย
ครับ
ต้องจำได้
ครับ
เพราะต่อยกันแบบโอ้โหแบบมันตื่นตาตื่นใจเรา
เกมมันเป็นยังไงบ้างพี่เจ๋งวันนั้นน่ะ
มันดวลแหลกอะครับ
ครับ
ผมว่าแสนเดชก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่นะเพราะยังไม่นานแล้วก็มานะ แล้ว มานะศักดิ์อะไรครับ
ครับ
ณพัทยา
อืม
นะครับก็ ต่อยกันแบบมันเลือดอาบแล้วก็ แลกกัน แบบเอ็นไปเอ็นมา
ครับ
ผมว่า นักมวยเนี่ยไม่ว่าคนแพ้และชนะเนี่ยลงมาในสะบักสะบอมบอบช้ำอย่างมาก
อืม ครับ
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่าออกมีแฟนมวยช็อก
อืมคือเชียร์สนุกมันตื่นเต้น
แล้วก็พอ แป๊บเดียวเนี่ยสักพักเดียวเนี่ยก็มีคือก็ไปมุงดูกัน
ครับ
ไอ้ผมเมื่อมารู้แต่ว่าตอนที่ผมรู้เนี่ยมามุงดูผมไม่ได้เห็นในขณะนั้นนะ
อืม
ผม รู้แต่ว่าเขาเอา คือเขาเรียกรถพยาบาลไปที่ โรงพยาบาลเปาโลสะพานควาย
ครับ
กลับมาที่โรงพยาบาลผมก็บอกให้ไปผมก็ไปกับนับผี
อืม
ก็คือ
ช่างภาพ
คือนักเกรียงนะครับผมก็เรียกกันนับผีจริงๆเขาชื่อ
ครับ ครับ ชื่อนักเรียงี
เกร ยงไกรกำจร
ครับ ครับ
นะครับ ไปถ่ายรูปปรากฏว่าที่โรงพยาบาลเขาไม่ให้ถ่ายนะแต่นักเกรียงเขาเป็นช่างภาพมือเก่าแล้วอ่ะเขาก็ถ่ายไปก่อนแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็โดนไล่ออกมา
อืม
ก็โดนไล่ออกจากโรงพยาบาลเพราะไปถ่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
อืมแล้วมีภาพ
ก็มีภาพครับแล้ว
ลงไหมฮะลงหนังสือไหม
ผมจำได้ว่าน่าจะลงนะเพราะว่ามันตายแล้วก็
ครับ
หมอก็คือเขาก็มาแถลงมาทีหลังว่าเสียชีวิตแล้วไม่สามารถจะฟื้นเพราะว่าหน้าเขียวอะไรหมด
ครับ เออคือโอ้โหลุ้นมวยจนเสียชีวิต
ครับผมและลุ้นมวยจนเสียชีวิตเพราะ มวยคู่เนี่ย
ครับ
แล้วมวยคู่นี้ก็เป็นมวยคู่แรกถ้าผมจำไม่ผิดนี่มวยแค่แรกที่ช่อง7พิจารณา
ครับ
ตั้งรางวัลคู่ดุเดือดแห่งปี
ครับก็คือตั้งแต่นั้นมาตอนพศอะไรพี่เจ๋งตอนนั้น
ก็ ผมว่า 2540 เศษๆเนี่ย
ครับ
นะแต่ผม ไม่กล้าระบุพศชัดเจนเนี่ย
ครับ
ไม่รู้
คือมันนานมากแล้ว
คือนานมาประมาณ20 ปี
20 น่าจะมีครับ
โดยประมาณนะครับ 20 ปีมาแล้ว แล้วก็ ได้ตอนนั้นรู้สึกจะได้ไม่กี่แสนนะแต่ได้ก็ทั้งคู่ไม่กี่แสน
ครับ อุ้ยเยอะนะ
ก็เยอะๆแล้วแต่ว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นนี้ทำให้เขามีการพิจารณาว่าต่อไปนี้ใครก็แล้วแต่ที่ชกดุเดือดช่องเจ็ด
20 ปีก่อนนะ ครับ ครับ
จะมีเงินรางวัลตั้งให้ตอนแรกๆก็ไม่ถึงล้านนะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า
อืม
500,000หรือ800,000
ครับ
ไม่แน่ใจนะครับ
ก็ไปแบ่งกันคนละครึ่ง
แล้วแบ่งกันคนละครึ่งแล้วก็มากระไต่ขึ้นไปเรื่อยเป็น800,000เป็นล้านหนึ่งแล้วเป็นล้านสองเป็นล้านหก
ล้าน ล้านหกแสน
ล้าน600,000นี่คือสูงสุดแล้ว
ครับ
ปัจจุบันนี้อาจจะเศรษฐกิจมันเป็นไปตามเศรษฐกิจอาจจะเหลือล้านสองแต่ล้านสองนี่น้อยป่ะเนี่ย
อืม ไม่น้อย
โอ้ ล้านสองนี่ผมว่าผมบอกว่า
เดี๋ยว
เป็นเงินรางวัลที่สูงที่สุด ในวงการมวยเลยนะ
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ใช่เกี่ยวกับมวยรอบด้วย
ครับ
ขอให้คุณดุเดือดจริงๆ
ใช่
แล้วก็ต่อมาก็มีคู่ดุเดือดโอเคก็สมราคาก็หลายคู่
คือมันก็เป็นการกระตุ้นนักมวย
ครับแต่ผมครับผมแต่มวยทีวีมวยถ่ายทอดผมก็ยังยืนยันนะครับว่า
เป็นแรงจูงใจ
ไม่น่าจะยังไม่มีคู่ไหนเกินจากคู่นี้ผมอยากจะให้ช่องเจ็ดเนี่ยเอามาออกอีกครั้งด้วยซ้ำถ้าออกได้หมายถึงอ
อืม ก็อยากให้เอาเทปมาออก
อกเต็มๆนะให้ออกเต็มๆเลย
เอาเทปมาออกให้ดู
ครับแต่จริงๆว่าตอนนี้อาจจะมีคลิปบางส่วนนะครับ
ไม่รู้ว่าใน YouTube จะมีหรือเปล่าต้องลองไปดู
น่าจะมีนะ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะมีนะครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันปีพศเนี่ย
แสนเดชศศิประภายิมกับมานะเดช
ครับผม ก็
ณพัทยา
ครับผมนั่นแหละครับ
โอ้
ครับ
ก็จำชื่อไว้ลองไป search ดู
ครับ
นะครับแล้วก็คู่อื่นๆที่พี่เจ๋งสัมผัสมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเดือดและคนวงการมวยเนี่ยให้การยอมรับ
อันนี้ก็มีการ พูดตั้งแต่สมัยนั้นเลยก็น่าจะปี3กว่าก่อนคู่นี้อีกนะครับ
อืมอืม
ก็เป็นคู่ไอ้เลือดเหล็ก
ครับ
ไพโรจน์น้อย ส.สยามชัยกับ
พงศิริ
พงศิริ พ.ร่วมฤดีหรือว่าแรมโบ้
ครับ อืม
แรมโบ้นี่ต้องบอกไว้ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยไพโรจน์น้อยเป็นมวย คนผมดูเป็นมวยฝีมือนะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นมวยบู๊อะไรแต่ว่าก็มีบู๊ด้วยแต่มีฝีมือจัดจ้านมวยตั้งแต่รุ่น100แต่ตอนเสร็จส่วน
ครับ
พงศิรินี่ มาทีหลังนะแต่ชื่อเนี่ยต่อยวันเสาร์รอบบ่ายนะถ้าจำไม่ผิดรายการศึกวันทรงชัยเนี่ยวันเสาร์รอบบ่าย
ครับ อืม
บ่ายหรือค่ำผมไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าจำได้ว่าวันเสาร์แน่นอน
ครับ
พอชกเสร็จปั๊บชกกับคมคายเนี่ย ผมจำชื่อค่ายไม่ได้ชกกับคมคายเป็นที่ฮือฮากันมาก
ครับ
แต่ว่าแฟนมวยมันน้อยเพราะเป็นมวยใหม่ แต่คนพูดกันเยอะว่าโอ้โหแม่งใครไม่ไปดูมวยคู่นี้นะเสียดาย
อืม
มันต่อยกันแบบ
มัน
ลืมตายทั้งคู่
เกมมันเป็นยังไงพี่เจ๋ง
คือมันปะทะกันแล้วยกหนึ่งยันยกสุดท้าย
ครับ
แล้วคนทั้งคนแพ้คนชนะนี่ ดูสภาพแล้วมันหน้าตาเนี่ยมันไม่รู้เหมือนกันว่าดูคือดูทีละคนจะคิดว่ามึงแพ้มาแน่เลย
ยับเยินไปหมด <laughs>
นะแล้ว คือนอกจากออกอาวุธเก่งแล้วมันอึดด้วย
ครับ
เผอิญจังหวะว่าวันนั้นพงศิริชนะ
ครับ
ทรงชัยก็เลยเอาพงศิริมาต่อยในรายการวันธรรมดาแต่ตอนนั้นคนเยอะแฟนมวยก็ยังไม่รู้นะ
อืม
มาดูว่ามันสมราคาหรือเปล่าว่าไอ้ตัวนี้มันต่อยกันโคตรมันอ่ะเขาเรียก
ดูเดือดหรือเปล่ามาพิสูจน์กัน
พอพิสูจน์ปรากฏว่าพิสูจน์ไฟแรกนั่นเนี่ยคนท่ามกลางผู้คนอันนี้คนเยอะเลยครับไม่ใช่วันเสาร์ โอ้มันสมราคา
อืม เออก็คือ
<laughs> อันนี้ขออภัยนะแต่ว่าอันนี้เป็นคำเปรียบเทียบ
คือเราเห็นแล้วว่าความนิยมของผู้บริโภคคนมวยเนี่ยคือเขาชอบดูมวย
โอ้
fighter อยู่แล้ว
อย่างนี้ว่าแรมโบ้เนี่ยนะ ชกนะ ผมยังนั่งรถเมล์ไปทำข่าวอยู่
ครับ
ผมนั่งรถเมล์เนี่ย คนโชเฟอร์รถเมล์พูดถึงแรมโบ้อะ
ก็
ตอนนั้นเขาไม่ดูมวย
คือคนรู้จัก
พูดกับพูดมาปั๊บคุยกับใครรู้ไหม
ครับ
คุยกับผู้โดยสารรถเนี่ย
อืม
โอ้โหพอผ่านเวทีสาย
ครับ
46ผ่านเวที ลุมพินีหันมาโอ้โหแรมโบ้แม่งมันต่อยผมสงสัย
เขาไปดูที่ไหนมา
ช่วยดูแต่เขาอาจจะฟังวิทยุ
เออเอาเมื่อก่อนเนี่ยมันมีสื่ออะไรบ้างพี่เจ๋งมีวิทยุ
ช่วงนั้นเขาอาจจะมีฟังวิทยุได้ อ๋อวิทยุเนี่ยคือมันมีรายงานสดครับผมอาจจะเป็นไปได้อันนี้ผมว่าอาจจะ
หนังสือพิมพ์ อืม
เพราะว่าผมยืนยันผมได้ยินกับหู
ครับ
แรมโบ้มันดังขนาดว่า โชเฟอร์รถเมล์ พูดถึงแรมโบ้
อืม
พูดถึงพงศิริอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้ว
ครับคือสมัยก่อนนี่วิทยุเป็นสื่อค่อนข้างทรงพลังนะ
อ๋อครับใช่ครับเพราะตอนนั้นมันก็ยังมีวิทยุรายงานอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนนึงก็คล้ายๆกับเขาทรายอ่ะจำได้ไหมที่ผมเคยบอกว่าเขาทรายรถ
ครับ ครับ อ่า
อะไรนะการจะว่างเพราะคนจะดูเขาทราย
ครับ
แท็กซี่อันนั้นแท็กซี่ตุ๊กตุ๊กดูแต่นี่เขาไม่ได้จอดนะเขาคุยพอดีผมอยู่ด้วยอันนี้ยืนยัน
ครับ อ่า ก็คือเราก็นั่งคุยกับเราอย่างเงี้ย
แล้ว ที่ดุเดือดที่คนจดจำก็คือการต่อยกับไพโรจน์น้อย ส.สยามชัยหรือไอ้เลือดเหล็กอันนี้ไอ้เลือดเหล็กนี่
อืม อ่า
คนที่ตั้งชื่อให้ก็คือพี่ธนัทธนากรหรือว่าธนัทแจ่มขำเป็นนักคอลัมนิสต์ของ
ครับ ก็ ผู้สื่อข่าว
มวยสยาม
ครับ
คนตั้งพอตั้งปั๊บคนก็ไอ้เลือดทำไมถึงไอ้เลือดเหล็ก เพราะมันต่อย เลือดอาบ
อืม
โอ้โหแต่หัวใจนี่มัน
มันเป็นเหล็กอ่ะมันแข็ง
หัวใจนี่มันร้อยเกินร้อย
ครับ
แล้วตัวก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะตัวผอมนะ
ครับ
100 ปอนด์เศษๆเนี่ยประมาณ100เศษๆ 105 ปอนด์ไม่ตอนนั้นยังไม่ถึง 108เลยมั้ง
อืม คือถ้าภาษามวยเขาบอกว่าแข็งโป๊ก
โอ้โหนะครับนี่ก็สุดยอดเหมือนกัน
ครับ
แล้ว ต่อยอะไรเป็นเหมือนกับเด็กวัดอะมาต่อยบางปะกงอยู่บางปะกงถ้าจำไม่ผิด
ครับ อืม
คู่นี้ประกบต่อยกัน มันสมราคาจริงๆอย่างที่บอกว่า
ครับ
ทรงชัยนี่เขาเก่งเขาประกบคู่เนี่ยนะประกบเนี่ยนะเขารู้เลยว่าเขาจะมีเงินเหลือเท่าไหร่
ครับ
ไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยยังไง
คือวิเคราะห์ล่วงหน้าได้เลยแหละ
ต้องวิเคราะห์ล่วงหน้าว่าคู่มวยระดับนี้ ต้องมีกำไรอย่างต่ำ500,000 เผลอๆอาจจะเป็นล้าน
อืม ครับ
อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะไปถามคุณทรงชัยยกเว้นนะคุณทรงชัยเขาไม่ยอมรับความจริงว่าเฮ้ยผมกำไรไม่ถึง
อ่า
<laughs> แต่ว่าคนอื่นก็วิเคราะห์ว่ากำไรถึง
ครับ
แม้กระทั่งลูกน้องคนสนิทอดีตลูกน้องคนสนิทก็ยังบอกโอ้โหกำไร
เมื่อประมาณสัก30 ปีที่แล้ว
โอ้ 30 ปีประกบคู่นี้มาเนี่ยนะ
ตอนปี2532ใช่ไหมพี่เจ๋งประมาณนั้น
ประมาณนะครับ25คือแรมโบ้เนี่ยตั้งแต่25330 เสร็จๆก็ดังมาแล้วก็ไต่ขึ้นมาแล้วก็ต่อยกับ
ครับ อ่า
ไอ้ไพโรจน์น้อยซึ่ง
ไพโรจน์น้อย
ช่วงพีค
ครับ
คือต่างคนต่างพีค
คือมันเป็นช่วงที่ถูกที่ถูกเวลา
ใช่แล้วก็ ชื่ออะไรมาถึงแล้วก็ชกกันจริงๆมันก็สมราคา
ครับ
คือสมราคาคุยอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ไหม
น่าจดจำนะ
ครูตุ้ยเนี่ยเขาเป็นรุ่นพ่อเรา
ครับ
คือเขารุ่นอาวุโสอ่ะเขามาพูดบอกเขาเดินมาบอกเลยบอกคู่นี้
ครับ
ครูเองต้องยอมรับว่ามันดุเดือดมากแล้วมันต่อยอาวุธกันเนี่ยมันใส่กันเต็มแรงเต็มรักอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งแห่งตำนานเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ อ่าแล้วก็อีกคู่หนึ่งพี่เจ๋งที่แฟนมวยก็พูดถึงกันเยอะคู่ระหว่างสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์กับแสงศักดากิติเกษม
อันนี้เป็นคู่ที่มันต่างกันนะ
สไตล์จะไม่เหมือนกัน
มันต่างกันตรงที่ว่ามันเป็นคู่เร้าใจ
อ่า
คู่กดดันหัวใจอ่ะ
มันยังไงพี่เจ๋ง
แต่ว่ามันไม่ใช่คู่แบบโอ้โหบูดูเดือดไม่ใช่
คือมันจะแตกต่างจากคู่ไพโรจน์น้อยกับพงศิริ
มันกดดันหัวใจ มันแตกต่างกันแต่ว่า อารมณ์เนี่ยนะ มันไม่ต่างกันเท่าไหร่มันคนละแบบนะ
ครับ อืม
คือสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ไอ้หมัดสากเหล็กใครๆก็รู้
ครับ อืม
ว่ากำปั้นเนี่ย มันขนาดไหน
ครับ
มันต่อยใครน็อกต่อน็อกมากี่นัดแล้วกี่ไฟแล้ว
เวลานอนกับเมียเนี่ยต้องเอาเชือกผูกไว้ เดี๋ยวถ้า
<laughs> ปวดละเมอ
เรามาไปโดนเมียนี่เดือดร้อนเลยนะ
<laughs> เนี่ยสรุปเนี่ยแล้วก็ มาเจอต่างศึกต่างสายแสงศักดากิติเกษมหรือว่าอามิงกาเดฉายาเขา
ครับ ครับ
ซึ่งอามิงกาเดตอนนั้นก็ได้ ชื่อว่าเป็นผู้ น็อกดีเซลน้อยชอธนสุการหรือว่า
อืม
น้าต้อย
อ่าพี่ต้อยพี่ต้อยสูงจากกับเสาโทรเลข
พี่ต้อยน้าต้อย โอ้สูงยาวนั่นแหละแต่จริงแล้วก็สูงกว่าแสงศักดาแต่แสงศักดาก็สูงนะเพียงแต่
ครับ
ดีเซลน้อยสูงกว่า
คือ
ก็กด
น็อกพี่ต้อยเลย
แสง ลงไปหลับเลยอันนี้เป็นการชกมวยสากล
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มาเจอกับสำราญศักดิ์นี่โอ้โหมันหนักมันหนักต่อหนักอะ
ก็ฉายาหมัดสากเหล็กเนี่ย
แรงมากศักดิ์นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาและที่สำคัญเป็นมวยต่างศึกต่างสาย
ครับ
ทรงชัยจัดอีก
อืม
นี่ก็วิกแตกเลย
ครับ
สยามกีฬาเนี่ยพาดหัวตัวใหญ่เลย
ครับ
พี่พิทูลยังจำได้เลยว่าพาดหัวตัวใหญ่เลย พิสูจน์หมัดผีผวา
เออผียังผวาเลย
ขนาดผียังผวา
เออ
ใครโดนเนี่ยแล้วมันสมราคาตรงไหนรู้ไหม
ครับ
คู่นี้นานๆจะเจอมีบรรยากาศอย่างนี้สิ พอไหว้ครูเสร็จปั๊บ เก่ง เงียบ
อืม
คือทั้งสนามธรรมดาก็ต้องมีต่อรองต่อรองแต่ว่าพอเราเก่งคนเงียบไปทั้งสนามเลย
เขาจ้อง จ้องเนี่ย อืม
แล้วมันเหมือนกับสายตาทุกสายตามันพุ่งเป้าที่เวทีดูแล้วก็ทั้งคู่ก็ไม่ได้แบบมาถึงใส่กันนะ
ครับ อืม
มันก็ค่อยๆเดินเข้าไป
อืม
แบบย่างเข้าไปต่างคนต่างแบบนี้
ยัง ยังแล้วก็ต่อยปั้งปั้ง
คือจ้องมันจ้องอ่ะ ต่อยเปี้ยงแบบใครโดนมีอาการใครโดนสุดใครโดนมีอาการ
อืม โห คืออาวุธ
โดนนี่เป็นมีอาการโดนเป็นสุด
ออกแต่ละดอกนี่คือคุณภาพเลย
คุณภาพคือใช่ไม่ได้ออกมั่วไม่ใช่ตุ๊บตุ๊บไม่ใช่อย่างนั้นนะมันคนละแบบกันคือมันคนละสไตล์กัน
ครับ เลือกออกแต่ว่าออกแต่ละทีเนี่ยมันหนัก
โอ้โหมันรุนคือออกแต่รีเห็นผลนะ
ครับ
จำผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ อามิงกันเดเนี่ย โดนปุ้ง มีอาการก่อน
อ่าสุดสุด
สุดบอกคนมันฮือแล้วก็พอฮือเสร็จปั๊บแต่ว่ายังไม่ลงค่อยดูกันมา
อืม
สำราญศักดิ์ก็เตรียมจะเข้าไปก็แลกกันสองสามทีเอาเมงต่อยบ้างสำราญศักดิ์ทีนี้ไม่ได้สุดอะ
โดนบ้าง
ลงไปกอดที่ขาเลย ยังไงฮะหรือไม่ก็กระเด็นเลยไปเลยเนี่ย
อืม
คือโดนแล้วมันมี คือมันมีอาการเห็นน่ะ
ครับ
ต่างคนต่าง หนักแล้วก็รุนแรงอันนี้เป็นคู่ที่ตื่นเต้นนะ
ครับ
และเป็นนักมวยที่ชกกัน3ไฟ ไม่เคยชนะคะแนนนะ
อืมน็อกกันหมด
ไม่ต้องให้คะแนน น็อกกันหมดผัดกันแพ้น็อกแพ้ชนะน็อกนะครับ
ครับ เออ คือมันก็อารมณ์แตกต่างกันไป
ครับผม
นะครับแล้วก็ มาในยุคปัจจุบันเนี่ยคู่ที่ถูกพูดถึงมาก ก็คือปกรณ์พรเสน่ห์
อ่า
นะคู่นี้เนี่ยผมทัน
ล่ะ
พี่เจ๋งแต่สองคู่แรกเนี่ยผมไม่ทันไง
ครับผม
คือยุคหลังเนี่ยปกรณ์พรเสน่ห์เป็นมวยที่ถูกพูดถึงมากต้องบอกว่ามากเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะเพราะว่าชกกันแต่ละยกเนี่ยคุณภาพครับแก้ว
ใช่ ใช่
แลกกันตลอด
ใช่
พี่เจ๋งอยู่ในเวทีใช่ไหมวันนั้น
เยอะ คือ ปกรณ์เนี่ย ต่อยโดนก่อนจำได้ว่าโดนก่อนโดนแล้วแบบพอโดนกระเด็นไปปั๊บพอเสน่ห์จะตามไปใส่
ครับ อืมอืม
โดนสวนพอเสน่ห์มีอาการอีกโอ้มันใส่กันแบบ
คือแลกกันไปแลกกันมา
คู่นี้เฮียแมนนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์มาพูดเองว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ดุเดือดในรอบ 20 ปีเหมือนกัน
ครับ
พูดในตอนที่พอเสน่ห์ไปรับรางวัลยอดมวยสยามกีฬา
อืม
ในวันรุ่งขึ้นนะครับคือชกวันนี้แล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปรับปรากฏว่าตาปวดปูดเขียวเลยแล้วก็เฮียแม้ครับชุนแชร์แม้นิวัฒน์เหล่าสุวรรณก็มาบอกผมบอกว่า
ครับ ครับ เออ ครับ
ต้องยอมรับให้มันไปเถอะ ถึงแม้ว่าจะแพ้มาแต่แพ้อย่างนี้มันชนะน็อกมาตลอดแล้วเพิ่งจะแพ้
ครับ
ซึ่งเราไม่ได้นับเลยก็ให้รางวัลสยามกีฬาวอร์ดกับพรเสน่ห์ไป
อืม ครับ แล้วก็คือสมราคา
สมราคาครับผมแล้วก็
นะครับโอ้โหที่เราพูดกันมา3คู่เนี่ยก็อยู่ในความทรงจำของแฟนมวย
3 เซก แน่นอนครับผมเชื่อมั่นนะครับ
ครับ ผมก็เชื่อว่ามันก็จะมีอีกหลายคู่
ครับ
นะครับก็เพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้
ครับผม
นะครับอ่ะพี่เจ๋งวันนี้ขอบคุณมากเลยมาเล่าเรื่องราวคู่ดูเดือดให้น้องฟัง
ครับผม
นะครับสองคู่แรกที่ผมไม่ทันนะพี่นะ
สนุกสนุก <laughs> สนุกสนุกครับผม
<laughs> เอาเดี๋ยวไปก่อนพี่เจ๋งเดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะพี่สวัสดีครับ
มาเป็นฟังจ้ะ ครับผมครับผม สวัสดีครับ คนที่ไปดูที่สนามเนี่ยผมว่าล้นทะลักทุกครั้งเรียกว่าเดินเข้าไปเนี่ยแทบจะเดินออกไม่ได้ถึงจะมีเก้าอี้แต่ว่าพอใกล้ชกคนมันก็เริ่มทยอย
เยอะจริงๆ
กันเข้ามาเยอะเยอะจริงๆและ
เห็นบอกต้องปีนเสาดูเลยเหรอพี่เจ๋ง
ครับผม เขาว่าเหมือนกันปีนแบบไอ้เสาตรงเนี้ยเพื่อว่า
ครับ
จะได้ดูถนัดหน่อยไอ้เกมการชกเนี่ยผมว่าเขาทรายต่อยกับใครก็แล้วแต่นะครับไม่ใช่แค่เขาชกแค่ชนะไม่ใช่อย่างนั้นนะเขามีมากกว่าชัยชนะนะทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโดนสบประมาทเป็นเขาควาย
ครับ เออ
แต่ว่าทางเฮียแม้ทางทีมงานทางเขาทรายเก็บเอาไว้ในใจ
ครับ
ไม่มีการตอบโต้นะครับ
ก็คือเอามาทำให้เห็นผลงานอ่ะ
ครับแต่การแสดงผลงานก็เป็นการลบล้างคำสบประมาทที่ดีที่สุด